ในปีใหม่นี้นะครับ ใครที่จะประกอบคอมใหม่นะผมแนะนำเลยนะฮะ เลือกเคสสวยๆไปเลยนะครับ เพราะจะทำให้คุณนั่งอยู่ติดกับโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะคอมเวลาคุณเล่นเกมได้แบบยาวๆครับ โดยเคสที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยเคสนี้นะครับ จะเป็น ZALMAN พี สี่สิบ Prism Plus นะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ZALMAN CHRONIX วี ทู นั่นเองครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้มีความเท่ความสวยงามคล้ายๆกันนะครับ แต่มีความต่างกันเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรพิเศษกันบ้าง เรามาดูไฮไลท์ของเคสแรกกันก่อนนะครับ กับ พี สี่สิบ Prism Plus นะฮะ เคสนี้เป็นเคสกระจกใสในมุมมองแบบพาโนรามาครับ มองได้หลายทิศทางโชว์ภายในก็สวยนะฮะ กระจก temper สาม ด้านในแบบพาโนรามาดูโดดเด่นความหนาเนี่ย สี่มิลลิเมตรนะครับ อุ่นใจได้เลยว่าใช้งานได้อย่างปลอดภัย และเป็นเคสแบบ Airflow นะครับ ที่มีช่องลมจำนวนมากไหลเวียนอากาศได้ดี มีพื้นที่กว้างติดตั้งการ์ดจอขนาดใหญ่ได้นะครับ ตัวท็อปท็อปเนี่ยคุณใส่ได้เลยที่ความยาว สี่สิบสอง เซนติเมตรนะฮะนอกจากนี้แล้วคุณยังติดตั้งชุดน้ำปิด Liquid Cooling แบบ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรได้ครับ และใครที่มีข้อมูลเยอะนะครับ คุณสามารถติดตั้งไดร์เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้ว หรือว่า เอส เอส ดี สองจุดห้า นิ้วแบบ SATA นะครับ เพิ่มเติมได้ถึง สาม ชุดด้วยกัน กับฟีเจอร์แน่นๆแบบนี้นะครับ ราคาแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของดีไซน์กับ ZALMAN พี สี่สิบ Prism Plus รุ่นนี้กันนะครับกับเคสที่เป็นกระจกใสแบบนี้นะผมเชื่อว่าใครหลายคนก็ชอบนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันก็เป็นที่นิยมแหละนะฮะ แต่ราคามันค่อนข้างสูง ซึ่งถ้าคนมีงบประมาณน้อยอาจจะจับต้องไม่ได้นะครับในช่วงนั้น แต่ปัจจุบันราคาแค่ สองพัน กว่าบาทแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถซื้อได้แล้วมีให้เลือก สอง โทนสีครับ คือสีขาวแล้วก็สีดำ ซึ่งรุ่นที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับ ด้านหน้าเป็นกระจก temper หนา สี่มิลลิเมตรนะครับ เป็นพื้นที่กระจกซะส่วนใหญ่นะครับของเคสรุ่นนี้ที่เหลือเป็นโครงสร้างครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสามจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น ส่วนทางด้านข้างซ้ายนะครับ เป็นกระจก temper โชว์ภายในเช่นกันครับ ความยาวประมาณสัก สี่สิบห้า เซนติเมตร แต่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องระบายอากาศครับ แล้วก็มีพอร์ต front panel มาให้ ทั้ง ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ Headphone แล้วก็ปุ่ม power นะครับ แต่ปุ่ม reset เนี่ยเขาทำเป็นแบบปุ่มสำหรับปรับแสงไฟนั่นเองครับ ส่วนทางด้านข้างขวานะครับ จะเป็นจุดจัดเก็บสายนะฮะ แล้วก็ฝาปิดทำออกมาเป็นพิเศษครับ ตรงนี้จะแตกต่างจากเคสทั่วๆไปนะเพราะว่าเป็นช่องตะแกรงระบายอากาศให้ลมเย็นสามารถไหลเวียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนด้านบนจะเป็นกระจกใสทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะทำให้โชว์ให้เห็นภายในได้อย่างชัดเจน เท่ากับว่าเคสรุ่นนี้มีโชว์ทั้ง สาม ด้านนะครับ ส่วนด้านใต้นะฮะเป็นช่องลมจำนวนมากครับ เพิ่มการระบายอากาศได้ดี พร้อมกับตะแกรงกรองฝุ่นมาให้ในตัวด้วยนะครับ ตัวขาตั้งเนี่ยยกสูงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้การถ่ายเทอากาศดียิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูเรื่องของฟังก์ชันมั่งดีกว่านะครับ กับ ZALMAN พี สี่สิบ Prism Plus รุ่นนี้เขาให้มาเยอะจริงๆครับ เรื่องแรกนะครับ แกะเคสออกจากกล่องปุ๊บนะฮะคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาให้ชุดเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ยกกล่องเลย พอมองไปที่กระจกฝาข้างนะครับ สามารถเปิดออกได้ง่ายนะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องไขน็อตเลยนะครับ เพราะมีสลักยึดเอาไว้เท่านั้นนะฮะ สามารถแกะออกมาได้ทันที ส่วนทางด้านบนนะครับก็สามารถแกะออกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แค่ไขน็อตออกนะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้แล้ว ด้านในเกือบทุกส่วนนะครับ จะเป็นโครงสร้างที่เป็นรูระบายอากาศเกือบทุกจุดเลยนะครับ ด้านหลังด้านล่าง แล้วก็ช่องที่บริเวณติดตั้ง power supply เนี่ยก็เป็นรูทั้งหมดเลยครับ พื้นที่ติดตั้ง power supply ก็มีขนาดใหญ่เช่นกันนะครับ ติดตั้ง power supply ได้ยาวสุดๆที่ประมาณ สิบแปด เซนติเมตรซึ่งสะดวกมากๆนะฮะ ส่วนสายต่อสายสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มาครบเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังทำเส้นสายเอาไว้แบบแข็งแรงอีกด้วยนะครับ มีระบุไว้ชัดเจนเลยว่าสำหรับการต่อสิ่งใดบ้างนะฮะ ส่วนทางด้านข้างเคสนะครับก็เป็นพัดลมสีขาวไฟ ARGB ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ให้มาถึง สาม ตัวด้วยกัน ปรับสีสันได้ตามโหมดเลยนะครับ และยัง sync กับแสงไฟบนเมนบอร์ดได้อีกด้วย ส่วนบริเวณที่ติดตั้งพัดลมนี้นะครับ สามารถถอดตะแกรงออกเพื่อใช้เป็นพื้นที่ติดตั้ง radiator สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรได้เช่นเดียวกันครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังเพิ่มพัดลมด้านหลังมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อช่วยในการดึงอากาศร้อนภายในออกได้อย่างรวดเร็ว และเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเป็น ARGB ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเปิดฝาด้านหลังจะเห็นแผงตะแกรงซ้อนอยู่อีกหนึ่งชั้นนะครับตรงนี้ทำออกมาเป็นพิเศษครับโดยเป็นพื้นที่สำหรับการติดตั้ง เอส เอส ดี สองจุดห้า นิ้ว และก็ Hard Disk สามจุดห้า นิ้ว รวมกันได้ สาม ตัวครับโดยไม่รบกวนพื้นที่ภายในเคส และที่พิเศษคือ expansion slot นะครับที่ปิดฝาตรงด้านหลังเนี่ยเขาให้มาถึง เจ็ด ช่องด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะฮะ ถ้าเทียบกับเคสในระดับเดียวกัน จุดนี้จะทำให้คุณสามารถติดตั้งการ์ดต่อพ่วงได้มากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากการ์ดจอ อย่างเช่นการ์ดตัดต่อ การ์ดแปลงพอร์ต หรือแม้กระทั่ง sound card นะครับ กรณีที่เมนบอร์ดให้สล็อต พี ซี ไอ Express มามากๆเนี่ยคุณสามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ครับทีนี้เรามาสัมผัสประสบการณ์กันดีกว่านะครับกับการใช้งานเคสรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง สิ่งแรกที่ผมสังเกตได้ก็คือพื้นที่ภายในกว้างขวางครับทำให้วางอุปกรณ์แล้วก็ติดตั้งสิ่งต่างๆได้ง่ายดายนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดที่เคสอื่นว่าแคบๆนะครับแต่เคสนี้นี่ใช้งานได้แบบสบายมือเลยกับเมนบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ที่ผมติดตั้งนี้นะครับต้องใช้พื้นที่จำนวนมากนะส่วนใหญ่ก็คือเจอกับเคสที่ด้านล่างเนี่ยมันติดชิดพื้นเลยนะครับมันทำให้รู้สึกอึดอัดและเวลาลอดสายมันยากครับแต่ พี สี่สิบ Prism Plus รุ่นนี้นะครับมีให้ที่ให้จับสายต่อแล้วก็แทรกเข้าไปวางเสียบกับ panel ได้แบบเหลือเฟือเลย ตัวรองน็อตให้มาในแบบสีเงินครับมองเห็นง่ายและที่สำคัญนะฮะเป็นมาตรฐานสุดๆเลยนั่นก็คือเวลาคุณวางเมนบอร์ดลงไปเนี่ย มันตรงกับรูต่างๆที่เขาวางน็อตเอาไว้เป๊ะๆเลยนะครับแทบไม่ต้องขยับบอร์ดให้หวาดเสียวกลัวจะเป็นรอยอีกด้วย ส่วนพื้นที่ด้านบนนะครับสังเกตได้ว่ามีช่องว่างระหว่างเมนบอร์ดแล้วก็ฝาปิดด้านบนนะครับเหลือเฟือเลย แล้วก็มีรูสำหรับการลอดสายต่อ power ซี พี ยู ที่อยู่มุมด้านบนซ้ายได้ง่ายอีกด้วยครับ และช่องลอดสายก็มีมาให้เยอะพอสมควรนะฮะ ทางด้านข้างเมนบอร์ดเนี่ยคุณใช้สำหรับต่อหัว ยี่สิบสี่ pin แล้วก็ ยู เอส บี-C นะครับ เพราะว่าเขามีให้ถึง สอง ช่องด้วยกันนะครับ แถมยังมียางรองกันรอยขูดขีดสายอีกด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็มีให้ต่อ Audio แล้วก็สาย Power Reset Front Panel เนี่ยอีก สอง ช่องด้วยกันนะฮะ อันนี้ผมถือว่าเตรียมมาให้อย่างดีเลย นอกจากนี้แล้วยังมี ARGB Hub มาให้ด้วยนะครับ โดยที่คุณรวมหัวต่อทั้งหมดนะครับที่เป็น ARGB เนี่ยที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆ คุณสามารถต่อเข้ากับตัว hub ตรงนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงช่องปิดสล็อต พี ซี Express นะครับ แข็งแรงนะครับ และยังเป็นแบบไขน็อตไม่ได้เป็นแบบโยกหลุดนะฮะ คุณสามารถนำกลับมาใช้ต่อได้ จะต่างจากเคสหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่คุณจะต้องโยกนะครับ แล้วมันหวาดเสียวเวลาที่คุณติดตั้งเมนบอร์ดไปแล้วเนี่ย แล้วไปเกี่ยวกับเมนบอร์ดนี้อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ แต่รุ่นนี้ใช้ไขอย่างเดียวครับ จะใส่เข้าหรือนำออกเนี่ยก็ทำได้แบบง่าย ๆ ครับ ทีนี้ถ้าคุณชอบความสวยงามของแสงไฟ ARGB ผมแนะนำเลยครับ เคสรุ่นนี้มีอะไรให้คุณใช้ง่ายสุด ๆ เลยครับโดยการใช้งานของพัดลมแล้วก็แสงไฟ ARGB นะครับ ถ้าคุณติดตั้งแล้วต่อหัวต่อรวมถึงสายต่างๆ ครบแล้ว มันก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ การ control จะมี สอง จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือถ้าเมนบอร์ดของคุณมีซอฟต์แวร์ให้ใช้งานอยู่ ก็สามารถควบคุมแสงไฟที่ sync กับฮาร์ดแวร์นั้นๆได้นะครับ อย่างเช่น แรม การ์ดจอ เมนบอร์ดนะครับ ตรงนี้ให้เป็นไปตามโปรไฟล์ที่ต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Rainbow Music Neon หรืออะไรอื่นๆนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการ control พัดลมทั้ง สี่ ตัว ให้เปลี่ยนไปตามแสงไฟของระบบที่คุณใช้อยู่นะครับ คือต้องการจะ sync ให้เหมือนกันเนี่ย ให้กดปุ่ม reset ด้านข้างเคสนะครับ เอาไว้ สาม วินาทีนะครับ พัดลมก็จะเปลี่ยนแสงสีให้อัตโนมัติเลยครับ โดยรอบการทำงานของพัดลมจะอยู่ที่ราวๆสัก แปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นแบบเดียวกันทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ เพียงแต่พัดลมด้านหลังเนี่ยจะมีอัตรา Airflow ที่ดีกว่าเล็กน้อย แต่ทุกตัวทำงานแบบ Full Load ก็คือเสียงเงียบแล้วก็สบายหูเหมือนกันหมดเลยครับ หลังจากที่เราใช้งานแล้วนะครับ แล้วประกอบแล้วก็ดูเรื่องของข้อดีประโยชน์อะไรของมันเยอะแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อสังเกตกันบ้าง เรื่องแรกนะครับ เนื่องจากเป็นเคสที่มีองค์ประกอบเป็นกระจกทั้ง สาม ด้านนะครับ คุณอาจจะต้องเดินสายต่างๆ ให้แนบเนียนเป็นพิเศษครับ ถ้าต้องการให้ตัวเคสดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ต่อมานะครับ การแกะกระจก temper เข้าออกนะ ผมแนะนำเลยทำด้วยความระมัดระวังนะครับ แม้ว่าเคสนี้เนี่ยจะเป็นกระจก temper ที่หนาถึง สี่ มิลแล้วก็ตาม และเนื่องจากเคสด้านบนเนี่ยมันเป็นกระจกใช่ไหมครับ คุณจึงไม่สามารถติดตั้งชุดน้ำหรือว่าชุดที่เป็น radiator ด้านบนได้นะครับ คุณจะต้องติดตั้งในบริเวณที่ติดตั้งพัดลมมาให้เท่านั้นนะครับ เป็นขนาด สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สิ่งที่คุณจะต้องสังเกตก็คือความยาวของท่อยางนะครับ ที่จะมาถึงตัวปั๊มน้ำตรง ซี พี ยู เนี่ยมันยาวมากพอหรือเปล่า หรือว่าจะต้องดัดสายยังไงให้มันลงตัวครับ ถ้าโฟกัสที่จะให้ลมเนี่ยเข้าไปยังชุด ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอโดยตรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมแนะนำว่าติดตั้งพัดลมเพิ่มได้นะครับ โดยเฉพาะตรงด้านล่างเนี่ยยังสามารถเพิ่มได้อีกเยอะเลย และในภาพรวมของเคส Zalman พี สี่สิบ Prism Plus รุ่นนี้นะครับ ผมว่าองค์ประกอบต่างๆ มาได้ครบ แล้วก็รองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ รวมไปถึงการติดตั้งอุปกรณ์ก็ง่ายนะครับ และก็มีการโชว์อะไรต่างๆ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ ผมว่าเป็นคนประกอบคอมมือใหม่ก็ทำได้นะครับ หรือว่าเป็นผู้ชำนาญแล้วเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบในความสวยใสของเคสรุ่นนี้นั่นเองนะครับ นี่เป็นเคสรุ่นแรกที่เรานำมาให้ชมครับ และเคสอีกรุ่นหนึ่งเป็นเคสแนวกระจกเช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือ ZALMAN CHRONIX วี ทู นั่นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากได้เคสสีขาวสไตล์กระจกแบบพาโนรามาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็น temper ทั้งสองด้าน มีพัดลมไฟ ARGB สวยๆ แต่อยากได้ไซส์ที่มันกระทัดรัดลงนะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้นะฮะกับ ZALMAN CHRONIX วี ทู รุ่นนี้น่าใช้เลยทีเดียวครับสำหรับเคสรุ่นนี้นะครับจะเป็นเคสในกลุ่มของ Mid Tower เช่นเดียวกันนะครับ แต่รองรับเมนบอร์ดได้ทั้ง ไอ ที เอ็กซ์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ เอ ที เอ็กซ์ Form Factor ครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นบอร์ดใหญ่มันก็จะอาจจะดูแน่นๆนิดนึง เคสรุ่นนี้มาในโทนสีขาวเช่นกันครับ พร้อมช่องระบายอากาศรอบตัวเพิ่ม Airflow ได้ดีนะครับสำหรับคนขี้ร้อนนะ แบบเดียวกับใน พี สี่สิบ Prism เลยเพียงแต่ว่าฝาหลังเนี่ยมันจะเป็นฝาปิดทึบนั่นเองครับ โดยพัดลมเนี่ยจะมีมาให้ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ คือลดจากในรุ่น พี สี่สิบ มาตัวหนึ่งนะฮะ คือ สาม ตัวเนี่ยจะเป็นด้านข้าง สอง ตัวแล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง ตัวนะครับ โดยด้านข้าง สอง ตัวจะเป็นตัวเป่าเข้า แล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง ตัวจะเป็นดูดลมร้อนออกนั่นเองครับ แต่ที่ต่างออกไปก็คือมีพื้นที่ด้านบนเอาไว้สำหรับคนที่ต้องการติดตั้งชุดน้ำปิดนะครับ สามารถติดตั้ง radiator แบบ สาม ตอนหรือว่า สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเข้าไปได้เลย นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีพื้นที่ติดตั้ง power supply ขนาดใหญ่นะครับ ช่องว่างข้างล่างเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียว รองรับ power supply ยาวระดับ ยี่สิบเซนติเมตรได้สบายครับ เช่นเดียวกับพื้นที่ติดตั้งการ์ดจอนะครับ คุณสามารถติดตั้งการ์ดจอตัวท็อปๆความยาวระดับ สี่สิบเอ็ดเซนติเมตรได้อีกด้วย หรือถ้าคุณมี heatsink ขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังพอติดตั้งได้กับความสูงระดับ สิบหกจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นแบบ tower ติดตั้งได้ง่ายๆครับ รองรับการติดตั้ง เอส เอส ดี SATA ได้ถึง สาม ตัว แล้วก็ Hard Disk สามจุดห้า ได้อีก สอง ตัวครับ บริเวณตรง bay เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆ power supply นั่นเองครับ โดยที่ ZALMAN CHRONIX วี ทู รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานง่ายสามารถประกอบได้ง่ายๆเหมือนกับ พี สี่สิบ Prism เลยนะฮะ เพียงแต่ว่ามีขนาดที่ย่อมกว่า แล้วก็พัดลมเนี่ยก็จะมีมาให้ สาม ตัวนะครับ แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งาน ส่วนการประกอบอะไรต่างๆ คล้ายคลึงกันเลยครับ เพราะว่าพื้นที่ใกล้เคียงกันมากครับและเคสทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็มาจากค่ายที่เรียกว่าวางใจได้เลยนะครับกับการออกแบบแล้วก็คุณภาพเรื่องของการประกอบนะครับโดย Zalman ที่เป็น พี สี่สิบ Prism Plus รุ่นนี้นะครับก็เอาใจคนที่อยากได้แบบโชว์แบบสวยๆเลย สาม ด้านแบบพาโนรามาคุณเห็นได้ทั้งด้านบนด้านข้างด้านหน้า ประกอบเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับกับราคาแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็น CHRONIX วี ทู นะครับรุ่นนี้เอาใจคนที่อยากได้พื้นที่ในการติดตั้งชุดน้ำปิดเพิ่มเติมนะครับคุณสามารถติดตั้งด้านบนได้ภายในมีพื้นที่กว้างขวางรวมไปถึงกระจกสองด้านนะครับดูสวยงามเลยเดียวและงานประกอบเนี่ยก็ถือว่าแน่นเช่นเดียวกันนะครับก็คนที่ชอบเคสที่ย่อมลงมาอีกนิดนึงราคาเบาลงมาอีกนะครับพันกว่าบาทเท่านั้นคุณได้เคสสวยๆแบบนี้ไปใช้งานแล้วนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเคสทั้งสองรุ่นนี้นะครับใครชื่นชอบก็ไปช็อปกันได้นะครับหรือว่าจะดูเพิ่มเติมนะครับจากข้อมูล ใน Ascenti Resources ก็ได้นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั่นเอง สอง รุ่นนี้ลงตลาดเรียบร้อยนะครับ ไปช็อปกันได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก้อนแล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ